สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอด การปลูกถ่ายปอด และวิกฤตบำบัดนะครับ มีคนสอบถามมาว่าการตรวจการนอนหลับที่บ้านเนี่ยสามารถทำได้ไหมนะครับ แล้วมีผลแตกต่างยังไงบ้างกับการตรวจที่โรงพยาบาลนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันนะฮะ วิดีโอครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท EoLifeMed นะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนจัดจำหน่าย CPAP BiPAP จากประเทศออสเตรเลีย บริษัท ResMed นะครับ รวมไปถึงช่วยในการประสานงานกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับนะครับ แล้วก็รับตรวจการนอนหลับที่บ้านด้วยนะครับ การตรวจที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะ เขาเรียกว่าเป็น gold standard นี่ก็คือการตรวจที่โรงพยาบาลอย่างที่ทุกๆท่านคงจะทราบอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดหลายอย่าง เช่นว่าเราจำเป็นจะต้องไปนอนที่โรงพยาบาลนะครับ ไม่ใช่ในสถานที่ที่เรานอนอยู่ปกติของเรานะครับ หรือบางทีคิวตรวจเนี่ยอาจจะยาวมาก แล้วทำให้เราไม่สามารถเวลาไปมีเวลาไปตรวจได้มันแพงหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีหลายๆท่านลองคิดว่าเออเราตรวจที่บ้านจะได้ผลยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวนี้อุปกรณ์การตรวจที่บ้านเนี่ยก็มีหลักๆด้วยกันที่ใช้ในปัจจุบันนะครับสองอย่างก็คืออย่างแรกเนี่ยอาจจะตรวจไม่กี่อย่างคือตรวจเรื่องเสียงการกรนตรวจเรื่องการหายใจของเราก็คือมีสายเข็มขัดมาคาดบริเวณตรงทรวงอกนะครับหรือหน้าท้อง แล้วก็สายวัดออกซิเจนนะฮะกับสายที่เชื่อมตรงจมูกเราเพื่อดูว่าเราหายใจเข้าออกแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ดูรายละเอียดไม่ค่อยเยอะนะครับ คือไม่มีการตรวจเรื่องคลื่นสมองหรืออะไรอย่างอื่นร่วมด้วยนะครับ กับการตรวจอีกแบบหนึ่งซึ่งซับซ้อนเพิ่มขึ้นก็คล้ายๆกับการตรวจที่โรงพยาบาลเลย ก็คือมีการตรวจคลื่นสมองโดยคร่าวๆนะครับ ตรวจเรื่องการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อแขนขา เรื่องหัวใจ เรื่องออกซิเจนในเลือดอะไรฮะ คล้ายๆการตรวจของที่โรงพยาบาลเลยเพียงแต่ว่าจะไม่มีคนมาเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าตลอดเวลาที่หลับเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ต่างไปจากทางโรงพยาบาล โดยทางต่างประเทศอย่างที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยผมก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้การตรวจที่บ้านเพราะว่ามันสะดวกสบายรวดเร็วกว่า ยกเว้นในกรณีที่การตรวจที่บ้านเนี่ยมีความยุ่งยากหรือคนไข้มีโรคเยอะๆนะครับ เช่นถ้าเรามีโรคหัวใจโรคไขมันความดันโรคทางเดินสมองเส้นเลือดในสมองผิดปกติ โรคประจำตัวเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็แนะนำว่ามาตรวจที่โรงพยาบาลนะครับ เพราะว่ามันจะได้ผลที่ค่อนข้างแน่นอน ถ้าตรวจที่บ้านเนี่ยบางครั้งผลอาจจะเป็นลบได้แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าไม่เป็นนะครับ ก็ต้องแล้วแต่กรณี แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวนี้การตรวจที่บ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความก้าวหน้าสูง แล้วก็สามารถที่จะตรวจได้อย่างแม่นยำเทียบเท่ากับในโรงพยาบาลได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของการตรวจที่บ้านนะครับ ผมก็ยังใช้อันนี้ ตรวจให้กับคนไข้หลายๆคนแล้วอีกอย่างหนึ่งในช่วงที่มีโรคระบาดเรื่องโควิดก็หลายๆคนก็กลัวการมาโรงพยาบาลนะครับการตรวจที่บ้านนี่ก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับหากว่าเรากังวลเรื่องตรงนี้แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ตรวจที่บ้านเนี่ยนอกเหนือจากตัวเครื่องอะไรพวกนี้นี่เขาก็ใช้ตัวใหม่เสมอใช้ครั้งเดียวแล้วโยนทิ้งเลยนะครับโดยเฉพาะอะไรที่ต้องมาสัมผัสกับ บริเวณจมูกอะไรพวกนี้นะฮะก็ตรงตรงนี้ก็เป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยของ ผู้ที่เขาตรวจร่างการนอนหลับที่บ้านด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ผลพวกนี้เนี่ยพอเราตรวจเครื่องที่บ้านเสร็จปุ๊บแล้วก็จะมีพนักงานมาเก็บตัวเครื่องนี้กลับไปนะครับหรือบางทีเราไปส่งให้ที่โรงพยาบาลก็ได้แล้วก็ทางโรงพยาบาลก็จะมีหมออ่านผลการนอนหลับแล้วก็มาแจ้งให้เราทราบได้นะครับ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะตรวจเรื่องของ ถ้าเราจำเป็นจะต้องใช้ตัวเครื่อง ซี แพป BiPAP เราไม่สามารถทำอย่างนั้นใน ในคืนเดียวกันที่บ้านได้นะครับเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วเราไม่มีคนที่จะทำเครื่องพวกนี้ให้เราเหมือนที่โรงพยาบาลตรงนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะต้องทำแยกกันก็ถ้าสมมุติว่าเราตรวจปุ๊บแล้วเราเป็นเนี่ย คุณหมอเขาอาจจะแนะนำว่าให้ลองไปตรวจการใช้ ดูว่าเราเป็นจำเป็นต้องใช้แรงดันแค่ไหนที่โรงพยาบาลเมื่อเราใช้เครื่อง ซี แพป BiPAP นะครับหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือหมอเขาอาจจะให้เครื่องมาใช้โดยสามารถตั้งเป็นเครื่องแบบออโต้เพื่อที่จะดูว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ความดันแค่ไหนนะฮะตรงนี้ก็เป็นสองวิธีนะครับโดยสรุปเนี่ยถ้าตรวจที่บ้านก็ตรวจได้ในหลายๆกรณีนะครับเราไม่ควรตรวจในกรณีที่มีโรคประจำตัวเยอะๆเยอะแค่ไหนนี่ก็ลองปรึกษาแพทย์ดูก็ได้นะครับว่าท่านเนี่ยสามารถจะตรวจที่บ้านได้โอเคหรือเปล่านะครับตรวจที่บ้านอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวนี้เนื่องจากเครื่องมือทันสมัยมากขึ้น นะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ย ก็มันค่อนข้างสะดวกสบายถ้าเราตรวจที่บ้านนะครับก็แล้วแล้วเป็นวิธีที่ค่อนข้างแพร่หลายเลยทีเดียวที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเราก็ใช้แบบนี้กันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วคนไข้ก็พึงพอใจเครื่องมือพวกนี้สามารถติดเองที่บ้านได้ง่ายด้วยนะครับไม่ได้ไม่ได้ยากเลยส่วนใหญ่เราก็จะสอนมันมีขั้นตอนไม่กี่ขั้นตอนอยู่แล้วในการติดนะครับพวกนี้ก็ไม่ไม่มีความลำบากหรือบางทีเนี่ยนักเทคนิคก็จะไปติดให้ที่บ้านนะครับพนักงานติดให้ที่บ้านแล้วก็ตอนเช้าก็มารับกลับหรือว่าตอนเช้าท่านก็สามารถที่จะเอาไปให้เขาได้คืนเขาได้นะครับ ก็ตรงนี้คิดว่าคงให้ความกระจ่างในเรื่องของการตรวจการนอนหลับที่บ้านให้หลายๆคนนะครับขอบคุณมากครับ